วิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอน การเขียนโค้ดโปรแกรม PHP เพื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง PHP เนี่ยเป็นภาษาโปรแกรมเมอร์นะครับที่เราไว้ใช้ในการเขียนเว็บไซต์ต่างๆ PHP เวอร์ชันล่าสุดประมาณเวอร์ชัน8 จุดกว่านะครับ การเชื่อมต่อไปยัง MySQL โดยใช้ PHP คุณสามารถเข้าถึงฐานข้อมูล MySQL ได้ โดยตรงผ่านทางสคริปต์ PHP วิธีนี้จะทำให้ คุณอ่านและเขียนข้อมูลไปยังฐานข้อมูลของคุณได้โดยตรงจากเว็บไซต์ของคุณ 1. เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ MySQL โดยใช้ชุดคำสั่ง mysqli connect ตัวอย่างเช่น ตัวแปร con เท่ากับ mysqli connect ค่าแรกคือ hostname ค่าที่ 2 คือ username ค่าที่ 3 คือ password แล้วก็ปิดด้วยคำสั่ง semicolon ดูความช่วยเหลือเกี่ยวกับข้อมูล mysqli connect ของคุณได้ที่นะครับ ค้นหาชื่อโฮสต์ฐานข้อมูลของคุณใน อันนี้ก็เป็นเว็บ GoDaddy นะครับ ถ้าเราเข้ามาดู โค้ดคำสั่ง PHP เนี่ย ก็จะมี หมวดหมู่เมนูนะครับ ความช่วยเหลือเกี่ยวกับ คำสั่ง mysqli connect 2 เลือกฐานข้อมูลที่คุณต้องการเข้าใช้งานโดยใช้ mysqli select db ตัวอย่างเช่น mysqli select db database นะครับ อันแรก อันที่ 2 คือตัวแปร con ซึ่งตัวแปร con เนี่ยก็คือค่าตัวแปรที่ใช้ในการรับคำสั่ง การเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ หรือว่า mysqli connect ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนตัวแปร con ก็ได้ เราอาจจะเขียนเป็น ตัวแปรตัวอื่น เช่น ตัวแปร connectdb ครับ อย่างนี้ก็ได้ หลังจากที่ได้ทำการเชื่อมต่อและเลือกฐานข้อมูลแล้ว คุณสามารถสืบค้นข้อมูลโดยใช้ PHP ได้ เพื่อช่วยคุณสร้างสตริงการเชื่อมต่อของคุณเอง เราได้รวมตัวอย่างไว้ที่ด้านล่าง ตัวอย่างสตริงการเชื่อมต่อ MySQL ด้วยโค้ดภาษา PHP สตริงการเชื่อมต่อนี้จะสืบค้นในฐานข้อมูล อันแรก your data db username ค้นหาตารางเฉพาะ your table name และระบุค่าทั้งหมดในตารางดังกล่าวให้กับช่องเช่นคอลัมน์ที่คุณระบุ your field เราจะมาดูโค้ดสคริปต์กันเลยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยให้เราทำการเปิดโค้ด PHP ก่อนด้วยการใช้คำสั่งปีกกา หรือว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ เครื่องหมาย คำถาม หรือว่าเครื่องหมายปีกกา เครื่องหมายคำถามแล้วก็เขียน PHP ส่วน ขีด2ขีดนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า คอมเมนต์นะครับ ซึ่ง ระบบโค้ดเนี่ยจะไม่มีการประมวลผลในส่วนของคอมเมนต์ เราสามารถเขียน2ขีดนะครับ เพื่อคอมเมนต์ข้อความบรรทัดเดียว หรือว่า เขียนขีดแล้วก็ เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรนะ ที่เป็นจุดนะครับ จุดด้านบน ขอเครื่องหมายดาว ขีดแล้วก็เครื่องหมายดาว แล้วก็ เขียนข้อความคอมเมนต์นะครับ แล้วก็หลายบรรทัดก็ได้ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายดาว แล้วก็เครื่องหมายขีด อันนี้เป็นการเขียนคอมเมนต์หลายบรรทัด การประกาศค่าตัวแปรนะครับ เราอาจจะประกาศ โดยการ เพื่อรับค่าตัวแปรเกี่ยวกับ host name username นะครับ password แล้วก็ database name user table นะครับ แล้วก็ your field ตอนแรกเราประกาศค่าตัวแปรก่อนนะครับ ประกาศค่าตัวแปรให้เสร็จก่อน ไม่ว่าจะเป็น host name username password database username table name นะครับ แล้วก็ field ต่างๆ MySQL MySQLi connect นะครับ อันนี้เขียนผิดหรือเปล่า ใช้ host name นะครับ ค่าตัวแปร แล้วก็ username กับ password ตามด้วย MySQL select db เพื่อทำการเลือก ตารางข้อมูลของเรา ข้างในเป็น ค่า database name
อย่าไปท่องอะไรนะมัวแต่ไปทำอะไร รู้ไหมนี่เป็นตลก
เครื่องหมาย sharp นะครับ ตรงนี้ ก็ทางโค้ดข้อความ PHP จะไม่มีการประมวลผลเหมือนกัน ไว้ใช้เขียน mark ว่าที่เราคอมเมนต์เนี่ย หรือว่าโค้ดตรงไหนที่สำคัญนะครับ เราจะใช้เครื่องหมาย sharp ตัวแปร query อันนี้ก็เป็นการประกาศค่าตัวแปรนะครับ ใช้ชื่อตัวแปรอะไรก็ได้ Select down from หมายถึงว่า select down from เนี่ย เมื่อเราเชื่อมต่อฐานข้อมูลด้วยคำสั่ง mysqli connect เรียบร้อยแล้ว จริงๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เราจะประกาศค่าก็ได้ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ในฟังก์ชัน include นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้โค้ดเยอะๆเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าเราใช้คำสั่ง include เราจะแก้ไขแค่นิดเดียว ถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง include เนี่ย เวลาแก้ไขสมมุติว่าเราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครั้งหนึ่งเนี่ย เรามีโค้ดพันบรรทัด โอ้โห แก้ทีเนี่ย แล้วก็มีเพจหน้าเพจพันเพจ แก้ทีนึงเนี่ยโห โปรแกรมเมอร์ตาเหลือกเลย แต่ถ้าเราเก็บฟังก์ชันการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อฐานข้อมูลการ select db เนี่ย ไว้ในคำสั่ง include นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในไฟล์ php หรือว่า inc อีกตัวหนึ่ง เวลาเราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราย้ายเซิร์ฟเวอร์ เราแก้เฉพาะไฟล์ที่เรา include เข้ามานะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ก็จะไม่ต้องไปแก้ไขเลย แล้วก็ select down from user table ก็หมายถึงว่า ให้เราใช้คำสั่งเพื่อเลือกว่าตารางตัวไหนที่เราจะทำการประมวลผล ตัวแปร result mysqli query result เนี่ย คือทำการให้คำโค้ดคำสั่ง PHP เนี่ยทำการประมวลผลว่าคำสั่งด้านบนเนี่ยที่เรา select ตารางเราเลือกตารางไปแล้ว เราต้องการทำการประมวลผลโดยคำสั่ง mysqli query ซึ่งด้านในเนี่ยเป็นตัวแปรประมวลผล ตัวแปรที่เลือกไว้ด้านบน เก็บไว้ในค่าตัวแปร result ถัดมาใช้คำสั่งเงื่อนไข if ตัวแปร result หมายถึง ถ้ามีตัวแปร result อยู่จริง หมายถึงว่าตารางที่เราเลือกเนี่ยมันมีอยู่จริงให้เกิดอะไรขึ้น while คำสั่งวนลูป ตัวแปร row เท่ากับ mysql fetch array คำสั่ง fetch array นี่มันเป็น คำสั่งนะครับของ PHP เอาไว้ตรวจค่าภายในที่อยู่ในตัวแปรอีกตัวหนึ่ง result หมายถึงเมื่อกี้เราเลือกตารางใช่ไหมครับ เราเลือกตารางไปแล้ว เราดูว่า ใช้คำสั่ง mysqli fetch row แล้วก็ตารางที่เราเลือกเนี่ย มันจะเก็บค่า fetch row ไว้ในตัวแปร row ลงมาด้านล่าง ประกาศค่าตัวแปร name เท่ากับตัวแปร row แล้วก็ตัวแปร
ทำอะไรอะฮะ
your field
มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
การใช้คำสั่ง while นะครับ มันจะมีการวนลูปแสดงค่าออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบเงื่อนไขที่เรากำหนด ซึ่งถ้าเราใช้คำสั่ง while เนี่ย มันจะมีการ แสดงค่าอย่างน้อย1ค่านะครับ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จ Echo คือการแสดงข้อความออกมาให้ในหน้าเว็บเพจก็คือในหน้าเว็บไซต์ของเรานั่นเอง Echo name ด้านหลังเครื่องหมายฟันหนูนะครับ มันเป็นข้อความที่จะปรากฏออกมา เครื่องหมาย จุด2จุดเนี่ยจุด2จุด อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ พอปิดฟันหนูแล้วก็ จุดด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อสตริง เชื่อมต่อสตริงหรือว่าเชื่อมต่อค่าต่างๆนะครับ ตัวแปร name ซึ่ง ตัวแปร name เมื่อกี้เราได้ทำการเก็บค่าของ row นะครับ ในค่าตัวแปร แถวที่อยู่ในของค่าตัวแปร your field ก็ตัวแปร name นะครับ ก็ให้ ประกาศค่าออกมาทางคำสั่ง echo br ก็คือคำสั่ง ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ทำการปิดด้วยคำสั่งฟันหนูแล้วก็ เขาเรียกว่า เครื่องหมายคอมมา ซึ่งการเปิดโค้ดภาษา PHP นะครับ เราต้องทำการปิดโค้ดภาษา PHP ทุกครั้ง ถ้าเราไม่ปิดในการประมวลผลของเว็บเพจจะ Error ทันทีนะครับ จะไม่มีการแสดงผล HTML5 ก็เหมือนกัน การเขียนจะต้องเปิดด้วยโค้ด HTML แล้วก็ปิดด้วย HTML ถ้าปิดไม่สมบูรณ์หรือว่าเขียนไม่ตรงในแท็กนะครับ การประมวลผลจะ Error CSS3 ไว้ทำการจัดรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ส่วน Responsive มันเป็นการเขียนโค้ดที่รองรับทุก device นะครับ ในเว็บไซต์เดียว Ajax jQuery เนี่ยเขาใช้ในการประมวลผลหน้าเว็บไซต์โดยไม่ต้อง refresh เว็บเพจนะครับ Auto เขาเรียกว่า Auto Refresh อันนี้เป็นโค้ดเบื้องต้นนะครับของภาษา PHP ในการเขียนเว็บไซต์ มันจะมีโค้ดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ insert replace นะครับ insert replace ในการดึงข้อมูลฐานข้อมูลออกมา ในการเพิ่มตารางเข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ การแทรก การตั้งค่าใน PHP MyAdmin ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า Auto Increment การตั้งค่า Primary Key นะครับ การตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นIntelligent หรือว่า Varchar นะครับ Float ต่างๆ Binary แล้วก็ปกติเราจะใช้โค้ดมาตรฐาน UTF นะครับ เช่น UTF 32 General CI นะครับ พวกนี้ ในการเข้ารหัสข้อมูล เพราะว่าภาษาของประเทศไทยเนี่ย ปกติจะใช้ UTF นะครับ เราจะมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งในวิดีโอถัดๆไป อันนี้ให้ดูพื้นฐานโค้ดสคริปต์ของภาษา PHP นะครับ โอเค วิดีโอนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ